หยุดก่อน ใช่คันนั้นไหม ใช่ครับนั่นละที่ผมมาใช้หนีน่ะ แต่สภาพเละขนาดนี้ ต้องเกิดอุบัติเหตุแน่นอน พวกมันไปทางนั้น นี่เป็นร่องรอยพวกมัน แปลว่ายังไปไหนได้ไม่ไกลหรอกนะ เราจะจับมันได้ เราต้องจับได้ง่ายๆนะ รู้ได้ยังไงมันไปทางนั้นน่ะไม่เห็นมีอะไรบอกโถ่เอ้ยทำเป็นอวดเก่งหรือเปล่านะฮะอืม ฉันไม่ได้อวดฉลาด แต่พวกแกเองนั่นแหละที่โง่ไม่เห็นรอยเท้าเน่ะ ดูให้ดีสิ รอยเท้าคน มันบอกได้ว่า หนึ่งในนั้นพยุงอีกคนหนึ่งนั่นหมายความว่า ต้องมีคนบาดเจ็บ ถือหน่อย ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าแล้ว
อาบีฉันฉันได้น้ำแล้วนะคุณดื่มซะคุณจะได้รู้สึกดีขึ้นไงดื่มดื่มน้ำก่อนสิคะ อาบี ดื่มน้ำก่อนสิอาบีคะ อีกนิดเดียวเราก็จะรอดแล้วคุณคุณตื่นมาดื่มน้ำก่อนนะคะอาบีเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเราแล้วนะดื่มน้ำก่อนสิคะได้โปรดละอาบีตื่นสิคะ เสียงคนเดิน หรือจะเป็นพวกโจรนะ พวกมันคงเจอรถแล้ว พระเจ้าคะโปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะนะคะ ทำทำทำยังไงดีนะเขาไม่รู้สึกอะไรเลยฉันจะรับมือคนเดียวได้ยังไงไม่นะฉันต้องเข้มแข็งเขาช่วยฉันมาตั้งมากมายเราต้องช่วยเขาบ้างสิ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาคุณคุณจะต้องปลอดภัยนะคะอาบี
นี่หนูจ๋า หนูสองคนเป็นใคร แล้วมาทำอะไรกลางป่ากลางเขาแบบนี้
คือว่าเรา เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราควรบอกความจริงหรือว่าโกหกเขาดีนะ เราหลงทางนะคะกำลังหาทางไปถนนหลวง
อ๋อแล้วแล้วทำไมถึงบาดเจ็บมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกหนูอย่างนั้นล่ะ
เมื่อคืนฝน มันตกหนักมากเราก็เลยมองทางไม่ค่อยเห็นรถของเราชนเข้ากับต้นไม้และและเขาก็บาดเจ็บที่หัวเขาหมดสติไป ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อดีค่ะรู้แค่ว่าจะต้อง พาเขาออกไปจากที่นี่จากตรงนี้ให้ได้เลยฉันต้องพาเขาออกไปค่ะ
นี่หนูจ๋า ใจเย็นๆก่อนนะเราต้องมีสติถึงจะคิดอะไรออกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันบ้านฉันอยู่แถวนี้ นี่พาเข้าไปสิ พาไปพักที่บ้านฉัน ไม่ต้องกลัวนะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลด้วย ฉันก็เป็นพ่อคน ฉันมีลูกสาวหลายคน ไม่เป็นไร ไม่มีใครในป่านี้ที่จะช่วยหนูได้แล้วนอกจากฉัน ตกลงไหม
ตกลงค่ะ
คุณบุรับ ทำไมไม่บอกเราเร็วกว่านี้ถ้าคุณรีบบอกเราแล้วก็เราคงจะหาที่นี่เจอนานแล้วล่ะ
คือผมพยายามแล้วครับแต่ว่ามือถือสัญญาณเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เพี้ยน ทันทีที่เราติดต่อได้ผมก็โทรหาคุณทันทีเลยก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับ อาจจะสายเกินไปแต่ผมคิดว่า เราน่าจะแกะรอยพวกเขาได้อยู่ใช่ไหมครับ
เรามาเพื่อช่วยคุณ คงจะได้อะไรบ้างแหละนะ
เบาะแสที่เราพบก็คือโทรศัพท์มือถือของอาบีครับนี่ครับ มันถูกทำให้พังครับอาจจะพอช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับคุณตำรวจ
ร้านนี้ เอามือถือนี่ไปกู้ข้อมูลเราต้องการข้อมูลด่วนเลยเร็ว
ครับผม เออคุณครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดของเราก็คือตอนนี้เราไม่สามารถแกะรอยพวกเขาได้เลย ที่นี่ไม่มีถนนให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพวกเขา อาจจะไปทางไหนก็ได้ทุกทางเลยนะครับ
เราจะจัดการเราจะหาทุกทางมันเป็นงานของเราอยู่แล้วล่ะ
เออคุณครับ ถ้าหากว่าเราอยากพักเราคงกลับกันนานแล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราอยากหาด้วยตัวเองมาช่วยกันหน่อยเถอะนะคะ
เออใช่ใช่เออพวกเราจะกลับก็ต่อเมื่อเจอพวกเขาเท่านั้น
ฟังนะ ผมเข้าใจความรู้สึกพวกคุณ แต่ว่าช่วยเข้าใจประเด็นของผมนะพวกคุณน่ะเหนื่อยล้าจากการเดินทางป่านี่มันก็ไม่ปลอดภัยถ้าเกิดอะไรกับพวกคุณมันจะทำให้ปัญหานี่เพิ่มขึ้น ดังนั้นได้โปรดเข้าใจ ประเด็นนี้
เอาไว้ค่อยคุยกันนะครับ คุณย่าครับคุณป้า ตำรวจจะทำงานสะดวกถ้าเขาไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ
เราจะกลับบ้านเมื่อเจอพวกเขาแล้วเท่านั้น
ใช่ใช่เราจะกลับก็ต่อเมื่อเจอพวกเขาอย่าห้ามพวกเราเลย
คุณย่าครับ พวกเขามีขั้นตอนการทำงาน พวกเขาพาคนไปมากไม่ได้เลยครับ งั้นผมจะเป็นคนเดียวเชื่อใจผมไหม
เชื่อสิ
ถ้างั้นก็แยกย้ายกันกลับเถอะครับผมจะกลับบ้านก็ต่อเมื่อเจอพวกเขาแล้วเท่านั้น
เออแต่
คุณย่าครับ อาบีจะเจ็บยิ่งกว่านะถ้าได้รู้ว่าคุณย่าเป็นอะไรไปเพราะเขาได้โปรดนะครับ ขอร้องล่ะแยกย้ายกันกลับเถอะที่นี่คือป่านะครับอะไรก็เกิดขึ้นกับเราได้ทั้งนั้นให้ตำรวจไปตามหาพวกเขาอย่างเต็มที่เถอะครับเชื่อผมนะ คุณป้าครับ ช่วยโน้มน้าวพวกเขาทีนะได้โปรดละบอกเขาที
ก็ได้ เราจะกลับบ้านเพราะเธอยืนกรานแบบนี้ดูแลตัวเองด้วยล่ะเป็นไปได้ว่าอาบีกับปรากีอาจกลับไปถึงบ้านและกำลังรอพวกเราทุกคนอยู่
ใช่ครับ ไปที่รถกันเถอะ โอ้พระเจ้า แผลเขาไม่ลึกเลย นั้นไม่ต้องกังวลนะ อีกไม่นานก็หายแค่ต้องการพักผ่อน ฉัน ชื่อรากูวี รากูวีคือชื่อฉัน แล้วหนูชื่ออะไร
ปราเกีย
ปราเกีย ปราเกียไหนล่ะ
ปราเกียเมรา
นี่หนูจ๊ะบอกฉันที เออฉันหมายถึงบอกความจริงนะว่าเกิดอะไรขึ้น เออประสบการณ์ของฉันมันบอกว่าหนูไม่ได้กังวลเรื่องอุบัติเหตุเลย แววตาหนูมันฟ้องว่า หนูกำลังกลัวสิ่งที่มากกว่านี้ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุ
เออไม่ไม่มีปัญหา คือเราแค่เกิดอุบัติเหตุจริงๆค่ะและเราจะไปทันทีที่เขาฟื้นเลยนะคะ
ไม่มีเหรอ นี่หนูจ๊ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูจะตกใจทำไม ทันทีที่ได้ยินเสียงฝีเท้า หนูน่าจะแยกออกนะว่าอันไหนฝีเท้าคนหรือว่าฝีเท้าสัตว์ บอกฉันทีเถอะ หนีการตามล่าอยู่ใช่ไหม ถึงต้อง ต้องป้องกันตัวแบบนี้
เออเชื่อเถอะนะคะเราเราไม่มีปัญหาจริงๆอะ เราแค่ ประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วทำไมถึงดูกังวลนัก บอกฉันที คนหรือสัตว์กันแน่ ที่ตามล่าพวกหนูอยู่
ความจริงก็คือ มีคนลักพาตัวพวกเราค่ะ พวกเรากำลังหนีการตามล่าอยู่
นี่น้ำจ้ะดื่มนะดื่มน้ำก่อน
และ เราก็ ประสบอุบัติเหตุอย่างที่เห็น เออแต่ว่าเราจะไปทันทีที่เขาฟื้นนะคะเราจะไม่สร้างปัญหาให้กับคุณเลยคุณช่วยเรามามากพอแล้ว
ฉันไม่มีปัญหาเลย ถ้าเธอทั้งคู่อยู่ที่นี่ ฉันไม่กลัวว่าจะพลอยซวยไปด้วยหรอกนะ นี่หนูจ๊ะ ฉันไม่ได้ช่วยพวกหนูเพื่อทำบุญทำทานหรอกนะ ฉันช่วยพวกหนูด้วยความจริงใจ พวกนั้นมันต้องตามมาแน่นอนจนกว่าพวกมันจะเลิกราฉันจะไม่ปล่อยให้พวกหนูไปจากที่นี่แน่นอนจะให้อยู่ที่นี่แหละ
คือว่า พวกเราไม่อยากจะให้คุณเจอเรื่องร้ายเพราะเรานะคะ ถ้าหากว่าพวกมันมาที่นี่
นี่ไม่ต้องกังวลเลย ไม่มีใครทำร้ายฉันได้ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณพร้อมที่จะช่วย โดยปราศจากความกลัวกังวล หนูจะทดแทนบุญคุณคุณได้ยังไงบ้างคะ
หนูจ๋า ฟังให้ดีนะ คนที่ทำดี บางคนอาจหวังบุญกุศล แต่บางคนแค่อยากช่วยเพื่อนมนุษย์ แค่นั้น พ่อแม่ที่รักเราจริงจะไม่ทำให้เราลำบาก โดยใช้คำว่ากตัญญูมาอ้าง อืม ที่ฉันจะบอกก็คือ คิดซะว่าฉันเป็นพ่อหนูก็แล้วกันนะ ฉันเองก็มี ลูกสาววัยเดียวกับหนูนี่แหละ หนูทำให้ฉันคิดถึงลูกสาว ฉันก็เลยอยากช่วยไง
หนูไม่เคยเจอพ่อ ต่อให้เคยเจอ หนูก็คงจะไม่ได้อยู่ดี ถ้าพ่อยังอยู่ ท่านคงที่จะไม่ลังเลที่จะช่วยหนู
นี่หนูจ๋า ถ้าหนู คิดถึงพ่อแบบนั้นแสดงว่าพ่อของหนูต้องดีมากหนูถึงได้เชื่อแบบนั้นฉันเนี่ยอยากเป็นพ่อหนูจัง
พ่อคะ
จ้า ว่าไงลูก
มีอะไร
ไม่รู้สิ ดูเหมือนว่า รถจะมีปัญหา
มีปัญหาเหรอปัญหาอะไรไม่ทราบนะฮะ
มีปัญหาก็แปลว่ามันไม่ทำงานไงจะอะไรซะอีกแล้ว
แต่อะไรแล้วที่มันไม่ทำงานนะ
ก็เครื่องยนต์ไงรถขับเคลื่อนได้ด้วยเครื่องยนต์
แล้วทำไมมันไม่ทำงานล่ะ
นี่ฟังนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอย่าห่วงแค่รถเลยเราเองจะรอดออกไปจากป่าได้ยังไงก็ไม่รู้ ห่วงตัวเองบ้างสิ มานี่เลยเราจะเดินเท้ากัน
อย่าทำฉันเสียเวลานะเข้าใจไหมฉันรู้ว่านายจะทำอะไรนะ นี่ฟังฉันให้ดีฉันต้องการพี่ฉันฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าจะเจอ
นั่นคือสิ่งที่ฉันทำอยู่ถ้าเธอยังจู้จี้จุกจิกแบบนี้ฉันไม่ทำจะดีกว่า ถ้ายังอยากเจอก็จงเดินเท้าไปกับฉันซะเดินไปด้วยกันนี่แหละ
เท้าเหรอ ไม่มีทางนะ มันมีแต่โคลน
เธอบอกว่าต้องการพี่แต่ว่าเรื่องแค่นี้เธอเธอกลับไม่กล้าเหรอกลัวเท้าสกปรกก็ไม่ต้องไปฉันไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วส่วนเธออยากกลับไปรอเขาอยู่ที่บ้านก็เชิญเลยฉันคนหนึ่งนี่แหละที่จะไม่ทำแบบนั้น ถ้าเธอไม่ไปเราก็ทางสะดวก
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าจะเจอพี่ของฉันเข้าใจไหม ฉันจะไปด้วย
มีสองทางเลือกกลับบ้านไปรอหรือออกตามหาเขากับฉันด้วยเท้าสกปรก
ฉันอยากรู้จังว่านายจะไปได้ไกลแค่ไหน
บ้าจริง นึกว่าจะยอมแพ้แล้วกลับไปซะอีก เธอปฏิเสธที่จะไปจากฉัน จะกำจัดเธอยังไงดีนะ วันนี้ไม่ใช่วันดีของฉันเลย อืม เฮ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อ
คุณโอเคไหม เออค่อยค่อยๆนะค่อย
อ๋อ
ๆฉันดีใจที่คุณฟื้นนะคุณ คุณคุณเจ็บตรงไหนไหม
โอ้โอ้
อ๋ออ๋อฉันทำคุณเจ็บใช่ไหมเนี่ยฉันฉันขอโทษนะฉันฉันขอโทษคุณคุณเออ
โอ้ ไม่เป็นไรผมแค่กลัวน่ะแค่นั้นเอง
อย่างนั้นเหรอ
ผมกลัวคุณจะกอดผมแน่นจนกระดูกแหลกอะผมเออ ไม่ใช่ตุ๊กตานะ ผมเพิ่งลุกไหว
ฉันก็แค่
คุณน่ะฉวยโอกาสตอนผมอ่อนแอและโดดเดี่ยว คุณรู้ว่าผมน่ะป้องกันตัวเองไม่ได้ คุณก็เลยจู่โจมผมแบบนี้ เหมือนสัตว์ป่าตะครุบเหยื่อเลย เหมือนถ้าหัวงูตะครุบเด็ก เหมือนแฟนๆถึงไอดอล คุณจู่โจมอย่างนั้นน่ะทำไมต้องกอดผมแน่นขนาดนั้นด้วย
ฉันก็แค่มีความสุขที่ได้เห็นคุณฟื้นขึ้นมาแบบนี้
คุณงอนเหรอ
นี่ไม่ต้องมาแตะเลย
นี่ผมไม่ได้ตั้งใจหมายความอย่างนั้นน่ะ
คุณก็ฉวยโอกาสเหมือนกันนั่นแหละทำฉันงอนยังมีหน้ามาแตะฉันทั้งที่ไม่ชอบให้ฉันกอดนะ
เปล่านะ ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าไม่ชอบให้คุณกอดนะ ผมชอบจะตาย
คุณอยากแตะเอียฉัน
อืมเขาเรียกแต่อ่างตะขากแล้วโธ่
ฉันรู้สึกแย่ ที่คุณเอาฉันไปเปรียบกับสัตว์ป่าทั้งหัวงูแล้วก็แฟนๆ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง คุณก็เป็นแฟนผมก็จริงนะ แต่คุณน่ะ ไม่ใช่แฟนธรรมดา คุณเป็นสุดยอดแฟนเลย
จริงด้วย ฉันไม่ใช่แฟนธรรมดา ฉันเป็นเพื่อนที่จะอยู่กับคุณนานที่สุด
ผมเองก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่กับคุณนานที่สุดเช่นกัน เออนั่นใครอ่ะ
ข้างหลังนั่นเหรอ เออ เออ นี่คือ ป้าป๋า
เออ ป้าป๋าเหรอ พ่อเหรอ คุณไม่เคยบอกเลยคุณมีพ่อด้วยอ่ะ
เขาไม่ใช่พ่อฉันจริงๆหรอกนะ
อืมงั้นเป็นใครกัน
นี่คือ คุณรากวีนะ ตอนที่คุณหมดสติเขาช่วยคุณพามาที่นี่ เขาทำแผลให้กับพวกเรา ตอนเราคุยกันฉันรู้สึกเหมือนคุยกับพ่ออยู่นะ เขาก็เลยยอมให้ฉันเรียกว่า ป๊าป๋าฉันอยากเรียกพ่อฉันแบบนั้นมาตลอดเวลาเลยแต่ว่าไม่เคยมีโอกาส
แล้วเขาก็เห็นคุณเหมือนลูกสาวกันสิ ใช่หรือเปล่าล่ะดีจังเลยนะ
คุณรู้ได้ยังไงคุณแอบฟังเราเหรอ
ผมไม่ชอบแอบฟังใครนะ แต่คุณบอกว่าคุณเห็นเขาเป็นพ่อก็แปลว่าเขาเห็นคุณเป็นลูกสิใช่เขาเห็นคุณเป็นป้าป๋าอีกคนได้ยังไงกันฮะ
<laughs> คุณเนี่ยเป็นคนมีอารมณ์ขันนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แต่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ ปราเกียเหมือนลูกสาวของผม ผมเลยเรียกเธอว่าลูก เออเออเออผมทำซุปมาให้คุณทานนะ รับไปสิจะได้ดีขึ้น
อ๋อ คุณดูแลผมเหมือนดูแลลูกเขย ที่มาเยี่ยมพ่อตาเลยอ่ะเหมือนเป๊ะเลยอืม